Pull this over.
Okay.
ทุกคนเดี๋ยวแปลให้นะคะ พูดเก่งมากค่ะ พูดเก่งแล้วก็เรื่องทำกาแฟนี้จะชอบมาก ชอบที่สุดที่จะต้องมาอยู่ในส่วนร่วม วันนี้นะคะ แอร่าค่ะจะหกไหมคะตอนนี้กางกางกระดาษไว้ก่อน การหกนะ ปึ้ม
Good job.
วันนี้ทำเมนูอะไรคะ People ask what is main what Era doing today? Era, what you cooking today?
คุย
ทำกาแฟวันนี้ให้คุณพ่อ ชอบทำค่ะ ชอบเหรอคะ แกะได้ไหมคะ ให้มีช่วยไหม ไม่ต้องเหรอ สอนน้องแรป
It's a beautiful day. Won't you come out and cook with me?
เออ แอร่าคุยกับป้าหน่อย <laughs> แอร่า
Papa,
ป้า สวัสดีค่ะป้ายัง
Papa, the Papa help me.
And stay tuned, we have a special unboxing today.
นี่
Uh,
Coffee Unbox today
Papa help.
เราจะ unbox นะคะ กาแฟกันทุกคน
Papa can help.
ไม่มีไม่มีพื้นที่ให้แม่เลย
protein bartender.
โปรตีนบาร์เทนเดอร์กลับมาแล้ว ค่ะ
But it's not protein.
I.
โอเค
Smell, smell.
หอมไหม
No smell.
Smell, smell.
หอมไหมหอมอีกดมดม
Mmm.
มันเฮ้ยหอมอ่ะ หอมไหมหอมมาก
Mama.
หอมว้าวเลยอ่ะ หอมว้าวไหม
Smell.
หอมว้าวไหม หอมว้าวอ่ะ
Ah.
Smell.
ดม smell คือดมลูก
Smell.
ไหนดมสิดม
Mommy smell.
ขอดมด้วยได้ไหม ว้าว
Wow.
Wow. Mommy smell.
ปลิว ปลิวมาก
It makes smells.
Mommy smell.
I this one.
Mama smell Mama smell
This one in hole.
โอเค ให้มันมีถือเอง
Again.
ถืออย่างเงี้ย
And more.
อันนี้คือเมล็ดกาแฟนะคะ เมล็ดกาแฟ ที่แบบ
Thank you, fair.
เมล็ดกาแฟ เมล็ดกาแฟที่เราได้มาสดๆ
Zero defect.
ไม่มีdefect เลย นี่ใครรู้เรื่องกาแฟนะคะมาคุยกับเราได้ เรากำลังแบบต้องการความรู้เพิ่มเรื่องของกาแฟ ใครมีอะไรอะไรแบบใหม่ๆ ในเรื่องของโลกกาแฟ มาแชร์กันได้นะคะ นี่เป็นเมล็ดกาแฟ from uh, beans from
From Thailand. From uh, Chiang Mai.
Thailand เห รอ
Oh, wait, wait, wait.
Oh really? ไม่ใช่
No, that's the secret.
อ๋อ
Never mind.
ความลับความลับ
Hey, Mama, toffee.
Coffee หอมหอม ว้าว หอมมาก
Hmm.
This อันนี้มาจากนี้ตรงนี้เหรอคะ มาจากตรงนี้เหรอคะ ใช่ไหม
It smells.
อ๋อ จะดมไหนดมสิ ดมก่อน
Mm, ดมก่อน
ดมอุ๊ย
ดมก่อน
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 หอมเลย
หอมเลย
หอมมาก
หอมมาก
หอมชื่นใจ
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 หอมที่สุดเลย
หอม
หอมชื่นใจ
สุดเลย
ว้าว
ว้าว
มันสุดยอด
มันสุดยอด
มันชื่นใจ
มันชื่นใจ
เอ๊ะไปได้ไหมเธอมันน่ารักนะมันชื่นใจ มันชื่นใจเหรอะคะ มันชื่นใจเหรอะคะ มันชื่นเออใช่ไหม มันชื่นใจใช่ไหม
<laughs> It's made me think about what ChatGPT said.
เดี๋ยวจะ
Personal voice. <laughs> Why did you do that? That's so funny, Sarah.
ชื่นใจอ่ะ It means good good word good word.
Good work. เก่งมาก
เก่งมาก
Okay, let's grind up the coffee. Grind up the coffee. Grind up the coffee. Grind up the coffee.
Hey.
Grind up the coffee.
Hey.
Grind up the coffee.
Hey. Hey.
Grind up the coffee.
บดกาแฟกัน
What happened?
หมด Finish.
Oh!
ว้าว
ว้าว
สุดยอดอ่ะ หอมมาก
Woo! Right into the nostrils. Like wasabi.
วาซาบิ
Like wasabi.
Like wasabi.
Oh, that's nice.
หอมไหม
Like wasabi.
Like wasabi <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
Yeah, not right there.
No.
It come like later.
Era, Era, where you going? Era, Era. Oh, she wants
Hey, where you go, baby?
She wants to pump pump เหรอ She wants to pump the coffee. Three wow. Oh, three wow. Now คือจะช่วยคิดชื่อรายการให้ใช่ไหมคะ They want to maybe want to think about the show name for us.
We're still waiting for the brand name.
เราต้องการ
Let me get my list.
เราต้องการชื่อ ชื่อสำหรับรายการพวกเราสามคนนะคะเมื่อกี้มี Three Wow ขึ้นมาแล้วนะ มีใครมีไอเดียส่งมาได้อีกเมื่อวานเราจดไปแล้วนะ หลายหลายเอ้ยไม่ใช่เมื่อวานเราไม่ได้ไลฟ์เมื่อวันเสาร์ Hi little angel, say hi. จิ๊บอืมจิ๊บจิ๊บเหรอคะ จิ๊บจิ๊บเหรอคะ <laughs> เหมือนกันมากเลยสามพ่อแม่ลูกควรจะเหมือนแล้วล่ะอยู่ด้วยกันขนาดนี้ นี่ไม่รู้จะไม่เหมือนยังไง ยังไม่เข้าค่ะ ยังไม่เข้าโรงเรียนเลยค่ะ คุณ Lady Strong คุณ Lady Strong
Oh, just wait.
คุณชื่อ Lady Strong แบบ
Oh,
Strong Lady นะ
oh, there.
<laughs> แล้ว run the world เหรอฮะ run the kitchen นะแฝดสาม three three twins
Huh?
three twin
Three twins.
three twins
That would make us triplets.
ใช่ กลายเป็น triplet อุ๊ย เช็ด เช็ด
I have my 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 pen and my pad. I'm writing down all the ideas.
เดี๋ยวจะพิมพ์ชื่อไอเดียนะคะ ใครมีชื่อรายการพิมพ์ขึ้นมาได้เลย เราจะได้มา list กันว่า เอ้ย อันไหนมันน่าสนใจแบบน่าสนใจจริงๆนะ ถ้าเราทำรายการด้วยกันสามคนจะชื่อว่าอะไรดี มาส่งกำลังใจค่ะ Somebody just like come to support thank you ขอบคุณค่ะผมน้อง Oh many many people ถาม many people ask about her hair is that natural I <laughs> don't know how to say
I want to pee.
I don't know how to say เลยค่ะซาร่าโกกิสวัสดีจ้าโกกิโปรตีนอร่อยไหมคะแม่อ่าพูดพี่แอร์จะกินแล้วแอร่าก็จะชอบมาแย่งกินนิดๆอะไรเงี้ย They ask how about the protein is good
Protein is good.
นี่ตัวนี้ที่กินอยู่นะคะ กินอยู่จอยเป็น plant based protein
You like matcha, you like the plant-based flavor, you like a nice creamy and a little bit of sweet. This is the soy protein for you. Chime on into Mattel Soy Protein Isolate. Premium soy protein.
เออ ก็คือตามนี้เลยค่ะ กิน